ค่ะ อยากจะรบกวนถามขอโทษนะคะ คุณอะไรนะ
ปานไพลินค่ะ
คุณปานไพลินเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีคนที่เขาป่วยเป็นไทรอยด์เป็นพิษเหมือนเราอย่างนี้
ค่ะ
อยากจะบอกเขาว่ายังไงคะให้ทานอย่างเงี้ย
อยากให้เขามากินยาเหมือนดิฉันนะคะ
สองตัวนี้นะคะ
ค่ะ คู่กันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วประกันหน่อยว่าทานแล้วดีขึ้นยังไง
ดีขึ้นเนี่ยแต่มีอย่างหนึ่งคือไทรอยด์เป็นพิษมันจะปวดมากนะคะ
ทานแรก
ค่ะ แล้วมันจะปรับตัวปกติ
ๆค่ะ ปวดยังไงขนาดไหนคะ
ถึงขั้นเป็นไข้ค่ะ
ปวดถึงขั้นเป็นไข้เลยใช่ไหมเป็นอยู่นานไหม
ค่ะแต่ถ้า ตีไปตั้ง1 อาทิตย์ แล้วจะปกติค่ะ ถ้าทนได้นี่หายแน่นอนค่ะ
เอาให้ทนปวดนิดนึงนะ
ค่ะทนค่ะ
ค่ะอาการกระทุ้งเนาะ
ค่ะ กระทุ้งค่ะ
ค่ะ เยี่ยมเลย
ค่ะ
แล้ววันนี้ที่ได้มาฟังข้อมูลเนาะเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจด้วยแผนการตลาดด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกประทับใจค่ะ
ประทับใจ
ค่ะ
ตัดสินใจทำธุรกิจกับเราด้วยใช่ไหมคะวันนี้
ค่ะ
ยินดีมากเลยค่ะ คุณประทิพย์เนาะโชคดีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ